สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ในคลิปเดียวกันเนาะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าเมื่อวานนะคะพี่ๆจ๋าขอให้ ก็แผ่นดินไหวเนาะหลายคนหลายท่านอาจจะอยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยนะคะกับ เหตุการณ์นี้เนาะพี่ๆจ๋าแอดก็วิ่งวิ่งนะคะ จากชั้น สิบสี่ ลงมาข้างล่างนะคะโอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยเจอเนาะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่แนวทางของเรานะคะในวันนี้ ดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะเมื่อวานแอดให้เด่นที่หก เจ็ด แปดไปนะคะวิ่งรูดที่หก ผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจสามหนึ่งหนึ่งล่างเจ็ดหกนะคะ อ่าเด่นที่หกมาเด่นที่เจ็ดมาแอดให้วิ่งรูดไปที่หกเนาะเน้นไปที่หก เจ็ดมาในตัวกลับนะคะส่วนในรอบพิเศษเจ็ดเก้าห้าล่างเก้าสองอันนี้แอดหลุดไปในรอบปกตินะคะสี่หนึ่งสองล่างหกหกเนาะวันนี้มาเบิ้ลด้วยนะคะ ในรอบ วี ไอ พี ห้าแปดสี่ล่างสามเจ็ดนะคะแปดมาบนเจ็ดมาล่างเนาะอ่ะตัวที่แอดให้รูดก็มาในรอบเฉพาะกิจแล้วก็ในรอบปกติเนาะพี่ๆจ๋า เสียงอาจจะแหบจะแห้งด้วยนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะดูรูปไปแล้วกันนะ เมื่อวานนี้ยิ่งตกใจหนักเลยนะคะช็อกเลยนะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวแอดลืมขีดตารางพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะคะกับแนวทาง ของเรา นะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามเอาไว้นะคะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วกันนะอ่าสำหรับท่านไหนอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ให้เนาะเดี๋ยวแอดเขียนตารางก่อนแป๊บนึงนะคะ อ่ะตามกันต่อนะคะกับแนวทาง ฮานอยสูตรเม็ดเดียว ของวันที่ยี่สิบเก้านะคะพี่พี่จ๋า เดี๋ยวแอดเขียน วันนี้ก่อนแป๊บนึง ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะกับฮานอย สูตรเม็ดเดียว มาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันเนาะว่า ในชุดนี้แอดจะให้เด่นไปที่ตัวไหนนะคะกับแนวทาง มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามแอดนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ เด่นวิ่งรูด เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนานๆนะพี่ๆจ๋าตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สาม หนึ่ง เจ็ด นะคะสาม หนึ่ง เจ็ดสายวิ่งสายรูดแอดให้รูดไปที่สามนะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดไปที่สามนะคะเดี๋ยวเรามารูดที่สามกันก่อนค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดแล้วก็ สามเก้านะคะอ่ะทีนี้ ตัวที่แอดเน้นในรูดที่สาม ในรูดที่สามนะคะสามแอดเน้นไปที่สามศูนย์ อ่าสามหนึ่ง สามสองนะคะ สามห้า สามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆเนาะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไป อ่ะก็ตามสูตรใครสูตรมันแล้วกันเนาะหรือจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูนะคะอ่ะไปกันต่อกับสูตรมัดรวมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดู ผลกันก่อนนะคะ มาดูผลกันก่อน ผลของวันนี้นะเดี๋ยวแอดเอา ไอ ดี ไลน์ให้นะคะพี่ๆจ๋าจะได้สแกนมาเลยนะคะ อาจะได้สแกนมาหาแอดเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะดูผลในชุดนี้ก่อน อ่าในรอบเฉพาะกิจนะคะออกสามหนึ่งหนึ่งล่างเจ็ดหกนะคะอ่าเด่นหกมาเด่นเจ็ดมาเนาะเข้าล่างนะคะตรงๆตัวที่แอดเน้นด้วยนะ ละอ่าในรอบพิเศษนะคะ เจ็ดเก้าห้านะคะแอดหลุดไปล่างเก้าสอง มากลับหัวนะคะเก้าสองก็ไปเข้าเฉพาะ ตารางเด่นเนาะในรอบปกตินะคะสี่หนึ่งสองนะคะสี่มาหนึ่งมาแล้วก็สองมานะคะตารางมาสามตัวแต่ว่าตัวที่แอร์จับคู่ไม่มีเนาะให้ไปหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะคะมาหนึ่งสอง อ่ะล่างหกหกนะคะเด่นที่หกมาเนาะในรอบ วี ไอ พี ห้าแปดสี่นะคะ ห้าแปดสี่ แปดสี่ไปเข้าตารางตัวเด่นเนาะล่างสามเจ็ดแอดก็หลุดไปตัวที่แอดจับคู่ก็จะมาแค่ในรอบเฉพาะขีดล่างแล้วก็ในรอบปกตินอกนั้นไปเข้าตารางหมดเลยนะบีบีจ๋ารวมทั้งเก้าสองด้วยนะคะเข้าตาราง อ่ะทีนี้มาตามต่อกับแนวทางของวันที่ ยี่สิบเก้านะคะ เฮ้ยเสียงหายไปไหนพี่น้องจ๊ะ <laughs> ตื่นมาเสียงหายนะคะ เอามา อ่าได้เขียนสีน้ำเงินแล้ว ฮานอยวันที่ยี่สิบเก้า ฮานอยสูตรมัดรวม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตาลิอ่ะตัวเด่นตารางนะคะตัวเด่นตารางของวันนี้ เดี๋ยวแอดเอา คิว อาร์ Code ให้เนาะเพราะว่าบางคนบางท่านก็เข้าอ่า ไอ ดี ไลน์ ไม่ได้เนาะเผื่อจะได้สแกนมาเลยนะคะ อ่ะหากใครสนใจแนวทางกลุ่มนะคะแนวทางของแอดมีของแอดสาววึงคนเดียวนะไม่มีเจ้าอื่นนะคะพี่พี่จ๋าไม่มีเจ้าอื่นเนาะแอดทำเองให้เองนะคะ อ่ะใครสนใจก็ทักทายมาเลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูตารางตัวเด่นกัน เมื่อวานลาวพัฒนา ปังมากๆเลยมาทั้งบนทั้งล่างตัวที่แอดเน้นหมดเลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจก็ในกลุ่มได้เลยเนาะเผื่อวันไหนแอดงานเยอะงานยุ่งไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ อ่ะมาตามต่อที่ฮานอยของเราตัวเด่นตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่หนึ่ง สี่หก หกหรือเก้านะคะ สอง สาม เจ็ด ส่วนเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สามแล้วก็หนึ่งนะพี่พี่จ๋า เด่นไปที่สามแล้วก็หนึ่ง สำหรับอ่าสามแอดให้ไปที่สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามแปดนะคะส่วนหนึ่งให้ไปที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะใครไม่ชอบจับในตารางเด้ออ่าใครไม่ชอบตัวที่อาจจับคู่ให้จับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันอ่ะตามต่อกันที่ชุดกันจ้าเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นให้นะคะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่นอยเนาะเผื่อพี่ๆที่มารับชมใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ อ่าเจ็ดศูนย์ สายวิ่งสายรูดแยกนอยแอดให้ในกลุ่มนะพร้อมแนวทางเลขทูปนะคะสายหุ้นนี้ปังทุกวันยันเช้ายันดึกเลยนะคะ อ่า มาตัวที่แอดเน้นสำหรับเด่นสามกับเด่นหนึ่งเด่นสามแอดเน้นไปที่สามห้านะสามแปดนะคะหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องจ๋าแอดขออนุญาตกลับหัวให้เฉพาะหนึ่งเก้านะคะ เพราะว่าคำนวณออกมาหนึ่งเก้าก็มีนะ อ่ะใครไม่ชอบหนึ่งหกก็เป็นหนึ่งเก้านะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ